สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมกลุ่มที่ 2 วันนี้นะคะจะมาสาธิตการทำเงาะแช่อิ่มค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ
กับผมนายมุฮัมมัดดอเลาะครับ
กับผมนายต่วนบุษรันตรงคอมอครับ
ดิฉันนางสาวจินตนาเพชรวังค่ะ
ดิฉันนางสาวสวรักษ์ดวงจันทร์ค่ะ
ดิฉันนางสาวผุษดียอดยิ่งค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชราพรเคนยาค่ะ
ดิฉันนางสาวราวีวันโตหยอค่ะ
และดิฉันนางสาววันวิสาประชุมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำเงาะแช่อิ่มกันเลยนะคะ
อุปกรณ์ในการทำเงาะแช่อิ่มมีดังนี้ ตะแกรง มีด มีดแกะสลัก ที่คีบ ทัพพี ถ้วย ขวดโหล กระทะ และก็กะละมังครับ
อ่าครับเรามาดูส่วนผสมในการทำครับมีดังต่อไปนี้ครับเงาะหนึ่งกิโลครับแล้วก็น้ำสะอาด หนึ่งถ้วยตวงน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวงแล้วก็ปูนแดงนะครับ
ค่ะขั้นตอนแรกของการทำเงาะแช่อิ่มคือ หนึ่ง นำเงาะมาปอกเปลือก จนหมดและนำไปล้างน้ำให้สะอาด นำเงาะที่ล้างสะอาดมาคว้านเม็ดออก ก่อนที่เราจะคว้านเม็ดออกเราควรล้างมือให้สะอาด เราคว้านเงาะจนหมดหลังจากนั้นเราก็นำไปแช่ในน้ำปูนใสที่เตรียมเอาไว้ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราแช่ในน้ำปูนหนึ่งครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะนำขึ้นมาวางที่บนตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำนะคะ แต่ก่อนอื่นเราควรล้างมือก่อนนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะเป็นการเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำจนเป็นยางมะตูมนะคะเพื่อใช้ในการแช่อิ่มค่ะ
ค่ะ เมื่อเราเคี่ยวน้ำตาลจนเป็นยางมะตูมแล้วนะคะเราก็นำเงาะ ใส่ลงไปนะคะ ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็เคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆจนน้ำตาลก่อกับเนื้อเงาะนะคะ ค่ะ เมื่อเราเคี่ยวน้ำตาลจนก่อกับเนื้อเงาะนะคะ ก็ตักใส่ตะแกรงและนำไปผึ่งแดดให้แห้งค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมาผึ่งตะแกรงและนำไปตากแดดให้แห้งนะคะ
เมื่อตากแดดจนแห้งแล้วหยิบใส่ขวดโหลที่สะอาดค่ะ เมื่อใส่จนหมดปิดฝาให้สนิทพร้อมรับประทานค่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกลุ่ม สอง สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะ สรรพคุณของเงาะนะคะ รับประทานสด เป็นยาแก้อักเสบ รักษาอาการอักเสบในช่องปาก โรคบิด ท้องร่วง มีวิตามินซีสูง และมีน้ำตาลสูง จึงไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องควบคุมปริมาณน้ำตาล นอกจากนี้ เงาะยังสามารถนำมาแปรรูปได้หลายอย่าง เช่น เงาะเชื่อม เงาะแช่อิ่ม เงาะกวน ได้อีกด้วยค่ะ
วันนี้พวกเรากลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมกลุ่มที่ สอง ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ